สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้เราพามารับชมเจ้าวาเลนไทน์ครับกับบ่อลึกๆเป็นยังไง ทำไมถึงมาขุดอยู่นี่ บ่อนี้เสร็จแล้วเหรอ ไม่ได้มาหาทีมงานโทรหนึ่งนานนะครับบุญรอด โอ้ ตกไปคอจะไม่หักตายนะ เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิโอ้ย ขาเริ่มสั่นแล้วครับโอ้โหลึกจริงๆนี่ปิดฉากเรียบร้อยแล้วบ่อนี้ โอ้แต่ตรงนี้ตรงนะ ขอบตรงนี้ตรงข้างล่างนี่ ห่างมาหน่อยทิ้งไว้หน่อยกันพังฮะ อ่ะแล้วเจ้าวาเลนไทน์ทำอะไรอยู่ ทำไมถึงมีการชักร่อง มีขุดตรงนู้นต่อหรือว่าขยายบ่อ หรือจะทำเป็นโคกหนองนา รูปหัวใจหรือไง เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันครับ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆเลย ว่าเขาทำอะไรกันตรงนี้อีก ผมมาแล้วรอบหนึ่งนะ พอดีเจ้าวาเลนไทน์สายเพื่อสายเครื่องขาดครับสายพานเครื่องขาด กำลังใส่กันอยู่ผมก็เลย กลับไปก่อนครับมารอบนี้อ่ะใส่เรียบใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สายพานเครื่องขาดนะครับ มาแล้วรอบหนึ่ง อ่ะทำไม จะทำเป็นสองบ่อเลย ชักล่องเข้าหากัน นี่เทกันไม่ไกลนะเห็นเทอยู่แค่ปากทางเอง เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะทำอะไรกัน รูปอะไรกันตรงนี้ อ่ะ ทำไมตาน้อยมาถึงยังไม่ใส่ ขอให้ให้ทรทงมาที่หลังทำไมให้ใส่ก่อนนะ อ่ะเจ้ายักษ์เราก็มาแล้วครับเจ้ายักษ์เรา อืมผมเห็นวิ่งอยู่สี่คันนะ สี่ห้าคันนี่แหละครับ เดี๋ยวไปถามตาน้อยก่อนว่าเขาขุดบ่อรูปอะไรตรงนี้ ไอเราก็นึกว่าทำไมถึงไม่เข้าตาน้อยบอกว่าเกียร์เข้าไม่ได้ครับ นี่ กำลังไปหากุญแจอยู่ เลยมาถามแล้วว่าขุดเป็นสองสระครับสองลูก สองบ่อด้วยกันครับ โอ้ยเราก็นึกว่า อีกบ่อหนึ่งเป็นรูปหัวใจอีกบ่อหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว อ่ะต่อไปเป็นเจ้ายักษ์นะ นี่เครื่องอะไรร้อยแปดห้าป่ะ
ครับ
เครื่อง
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยอะไรนะ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าฝาแดง
ครับ
อ๋อเกียร์เข้าไม่ได้
เกียร์เข้าไม่ได้เลยเนี่ย ไหนที่ตั้งตั้งคลัตช์ตรงไหนเนี่ยคลัตช์มันต่ำเกินอ่ะ
ขามันต่ำ
เออ
นู่น เดี๋ยว รอให้คนเซียนๆมาตั้งดีกว่า เออขามันต่ำเกินใช่ไหม
ครับ
เออ เดี๋ยวผมก็ตั้งไม่ค่อยเป็นครับแต่รู้ว่าตั้งตรงไหน อย่าให้คนที่เขาเก่งๆมาตั้งดีกว่า ชี้ได้อยู่ว่าอยู่ตรงไหนครับขาตั้งตรงไหนแต่ตั้งไม่เป็นครับ อ่ะเจ้ายักษ์เราโอ้โหเทตรงปากทางนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวดูตาน้อยก่อน เกียร์ขามันต่ำเกินครับเดี๋ยวจะมาตั้งก่อน นี่
ตาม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 
อ่ะเรียกเจ้าตั้มมาตั้งคาให้หน่อย ขุดบ่อเป็นสองบ่อครับ สงสัยจะต้องมีการลงอีกชั้นหนึ่งแน่นอนนี่ ดูอาจารย์ซูสิ ทำที่ลงไว้แล้ว อ่ะเต็มแล้วครับ
ไม่กล้า
ขยายไปถึงไหนเนี่ย
ดอกเบี้ยที่โน่นต้น ยางเหรอ
ต้นยางเนี่ย
ครับ
อ๋อ ขยายบ่อไปถึงต้นยางนั่นแหละก็จะเสมือนว่าถึงหน้าเจ้าจันเลอร์แหละคุณปูแหละตรงนี้แหละ เออแต่ตอนนี้เป็นหน้าดินครับ เอาหน้าดินไปก่อน แล้วใครจะมาตั้งให้ล่ะ อ๋อเดี๋ยวเจ้าตั้มคันนี้จะมาตั้งคาร์ดให้ครับ คาร์ดมันต่ำเกินไป โอ้ไอ้บ่อลูกนี้ลึกจริงๆลึกจนผม ไม่กล้าเข้าใกล้อะ แล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะ นี่ สี่เหลี่ยมตรงๆเลยอะ โอ้โห ตกไปนี่ ต้องโยนเชือกอย่างเดียวนะฮะถึงจะขึ้นได้ ไต่ขึ้นนี่คงจะไม่ยากหรอก โอ้ฝุ่นเยอะจริงๆครับ นี่นี่ขยายบ่อไปถึงนี่ถึงต้นยางนะ ตรงนี้ชักล่องน้ำไว้ให้น้ำสองบ่อนี่ล้นเข้าหากันครับ โอ้โหสงสัยจะอยู่นี่อีกหลายวัน เราก็นึกว่าบ่อนี้เสร็จแล้วจะเอาแค่นี้ อ๋อมีต่ออีกมีต่ออีกอ่ะเดี๋ยวถอยหลังมาก่อน ถอยหลังมาตั้ง คาร์ดให้ตาน้อยหน่อยหนึ่ง โอ้เจอตอฮะ โอ้ฝุ่นเยอะจริงๆครับเดี๋ยวก่อนลบก่อน นี่ ทำทางไต่ทำทางลงชั้นสองนะฮะแต่รอบนี้จะวนขึ้นทางด้านขวานะฮะอ้อมนี่ไปเลยฮะอ้อมบ่อลูกแรกไป นี่ จะลงชั้นสอง โอ้โหชันๆเลย อ่ะอย่าไปดูเขาตั้งคลาสให้กันก่อน นี่พอได้เหยียบคาร์ด นี่ มันเข้าแต่มันเข้ายากมันดังคลากคลากคลากเลยฮะ
ลุกหัวหน้าบอก
ลองตั้งอาจารย์นี่เหมือนกันก็เจ้าไอ้เกิน
นี่ ลงมาดูด้วยกันครับว่าเป็นอะไรฮะ อ่ะเดี๋ยวจะตั้งสักหน่อยนะมันต่ำเกินไป หรือว่ามันสุดแล้ว อ๋อยังตั้งได้อยู่ เดี๋ยวตั้งสักหน่อยฮะ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ร้อยวันทานเลย
เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถตาน้อยก่อน
น้องเขาขึ้นเลย
ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะมีแพทู กลัวฝุ่นเข้า อ่ะรูปอาจารย์ออสมาได้ยังไงเนี่ย นี่ ยังติดไว้อยู่ด้านข้างเลยอาจารย์ออสเรา นี่อาจารย์ชูเรา กลับบ้านมาได้สองวันแล้วครับ
นี่จะลงปุ๋ยนี่ลงผมหรอ
ช่วงนั้นเขาเทลาดยางอยู่วิ่งไม่ได้ คืออะไรก็เลยอาศัยกลับไปคาตาน้อยครับเพิ่งมาได้สองวัน อาจารย์ชูเรานี่ สายพานเครื่องขาดอย่างเดียวอะ
ใส่ใส่เกียร์ ใส่เกียร์
นี่ อาจารย์ชูมาตอนเที่ยงทำอะไรสายพานเครื่องขาดเลย
ครับ เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ดังปึ๊ดเลยไหม
ไม่ มันหลุด
มันหลุด
ครับมันหมดสภาพมันหลุด
อ๋อ
หลุดแล้วผมตัดทิ้งเลยผมไม่ซื้อใหม่
อ่ะช่วงนี้ก็ ตั้งคาร์ดให้ตาน้อยก่อน เดี๋ยว รถหกล้ออีกสองคันก็หายไปเงียบเลย สองคันนี้ก็ตั้งคาร์ดให้อาจารย์ชูก็ช่วยกันครับกับตาตั้ม ตั้งคาร์ดให้ตาน้อยก่อนครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ